Ladies and gentlemen, welcome to Flight 909, taking you on a journey all around the world with your captains, Steve Aoki, John, Laidback Luke.
มิวเนี่ยถือว่าเป็นร้านแรกเลยที่ FHM เนี่ยมาเปิดแคมเปญสาวข้างบ้านสุดเซ็กซี่
โอ้ก็เราก็ผูกพันกันมานานนะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจ
ค่ะพี่ไปผูกพัน ยังไง
กับ FHM ครับผม <laughs> แล้วก็เราดีใจที่มาเลือกเราเป็นที่แรกที่มาทำการโปรโมทกับสาวข้างบ้านแคมเปญนี้ครับ
อ๋อตกใจ ค่ะ แล้วในความคิดของพี่เอเนี่ยคือปีนี้นะคะต้องบอกก่อนว่า FHM เนี่ยเป็นปีแรกกับแคมเปญค้นหาซุปตาสุดเซ็กซี่ไปเป็นดาราสุดเซ็กซี่แนวหน้า พี่เอในความคิดแบบสุดเซ็กซี่ดาราสุดเซ็กซี่แคมเปญนี้ต้องเป็นบุคลิกยังไงดารา
บุคลิกใช่ไหมครับ
ใช่บุคลิกของดาราที่ต้องแบบเซ็กซี่เล่นหนังเล่นละครประมาณนี้ต่าง
อ้ำพัชราภาเงี้ยแน่นอนอยู่แล้วอันนี้ชัดแน่นอน
ชัดอันนี้ชัด ต้องแบบนี้เลยบุคลิก
สุดๆใช่ครับชัดเจน
อะไรสุดอะไรสุด
ไม่กับความเซ็กซี่เขาสุดๆแล้วก็ชัดเจนแน่นอน
อ๋อ